กลับมาที่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ Seoul Insight ค่ะ
มานะครับพูดถึงงานประกาศรางวัลของภาพยนตร์กันนะครับ Grand Bell Award นะครับของฝั่งเกาหลีใต้ครับงานนี้เกิดดราม่าขึ้นด้วยครับ Grand Bell Awards นะครับหรือว่า Daejong Film Awards นะครับครั้งที่ 52 แล้วนะครับงานประกาศรางวัลทางภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในเกาหลีใต้ครับก็ได้จัดงานมอบรางวัลกันไปแล้วนะครับอย่างยิ่งใหญ่เมื่อค่ำวันที่ 20 ที่ผ่านมา ที่ KBS Hall ครับซึ่งในปีนี้ก็เพื่อเป็นการโปรโมทรางวัลให้เป็นที่รู้จักในต่างประเทศนะครับก็มีการถ่ายทอดสดแบบออนไลน์ในประเทศจีนแล้วก็เพิ่มสาขานะครับรางวัลต่างประเทศเข้ามาอีกด้วย แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับปีนี้ได้รับการบอยคอตจากคนในวงการอย่างหนักเลยเหตุเนี่ยเนื่องมาจากทุกคนรู้สึกว่าไม่พอใจกับการเลือกผู้ชนะที่เป็นโหวตแบบว่าไม่มีคุณภาพนะครับและทางผู้จัดงานก็ได้ออกมาประกาศกฎใหม่ ว่าผู้ที่จะชนะรางวัลนะครับต้องเป็นผู้ที่มาร่วมงานเท่านั้นไม่อย่างนั้นเนี่ยรางวัลจะตกเป็นของผู้ท้าชิงคนอื่นๆครับส่งผลให้หลายสื่อเนี่ยก็แบนที่จะทำข่าวการประกาศรางวัลนี้และปีนี้ก็มีคนมาร่วมงานเพียงครึ่งเดียวของ 22 รางวัลที่ประกาศเท่านั้นครับโดยรางวัลใหญ่ๆเนี่ยดารานำชายดารานำหญิงนะครับยอดเยี่ยมและรางวัลดาราสมทบชายหญิงยอดเยี่ยมไม่มีผู้ไปรับรางวัลแต่อย่างใดครับ ส่วนผลรางวัลประจำปีนี้นะครับได้แก่หนังเรื่อง Ode นะครับ To My Father ที่ได้รับรางวัลมากที่สุดถึง 10 สาขาไม่ว่าจะเป็นรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมนะครับของยุนแจคยุนนะครับรวมถึงรางวัลนักแสดงนำชายนะครับฮวางจองมินและรางวัลสมทบชายยอดเยี่ยมของโอดันซูนะครับ
잘 됐네요. 꼭 한번 가보고 싶었는데.
รางวัลนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมนะครับเป็นของจอนจีฮยอนจากเรื่อง Assassination ครับ รางวัลนักแสดงต่างประเทศยอดเยี่ยมได้แก่นักแสดงจีนนะครับซุนหงเหลยจากเรื่อง One Step Away และก็เกาหยุนหยวนนะครับจาก Let's Get Married ครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้มาร่วมงานนี้ด้วยแต่ว่ารางวัลที่ดูจะสร้างสีสันให้กับงานในครั้งนี้เนี่ยได้แก่รางวัลนำนักแสดง นำชายนะครับหน้าใหม่ยอดเยี่ยมซึ่งตกเป็นของคนนี้เลยนะครับ Lee Min Ho จากเรื่องกังนัมบูสนะครับผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกของเขาโดยการมาร่วมงานครั้งนี้ของอีมินโฮนะครับซึ่งพอที่จะทำให้งานในปีนี้หายเงียบเหงาขึ้นมาได้บ้าง เนื่องจากเขาก็มีแฟนคลับมาร่วมเชียร์ซึ่งเขาก็ไปทักทายทุกคนอย่างใกล้ชิดไม่ถือตัวและเมื่อได้รับรางวัลนะครับเขาก็ขึ้นพูดอย่างถ่อมตัวทำให้ทุกคนนะครับซึ้งและก็ยินดีไปกับเขาด้วยแหละครับ
이런 것들을 많이 느꼈던 시간이었던 것 같은데 아직 많이 부족하지.
ก็ยินดีกับทุกรางวัลด้วย